สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบาเยิร์น มิวนิคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอ้คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนั้นนะครับเป็นทางด้านลาซิโอ้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคผลคือบาเยิร์น มิวนิคบุกไปชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิคนะครับพวกเขาชนะ สิบห้า เสมอ สอง และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิคนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับบาเยิร์น มิวนิคบุกไปเยือนทางด้านเบเดอร์เบเมนผลคือชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างลาซิโอ้นะครับ พวกเขาชนะ สิบ เสมอ สาม และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างลาซิโอ้นะครับอยู่ที่รายการกันโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับลาซิโอ้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโตเน่ ผลคือลาซิโอ้ชนะมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากนัดแรกการที่บาเยิร์น มิวนิคบุกไปชนะทางลาซิโอถึงถิ่นได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ทำให้วันนี้เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิคนั้นค่อนข้างเล่นได้ง่ายขึ้นเชื่อว่าวันนี้บาเยิร์น มิวนิคยังดีอยู่ขอฟันธงมาที่บาเยิร์น มิวนิคสามารถเปิดบ้านชนะทางลาซิโอได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนั้นนะครับแอตเลติโก้ มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลคือเชลซีบุกไปชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ ห้า และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเชลซีนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับเชลซีบุกไปเยือนทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างแอตเลติโก้ มาดริดนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ สี่ และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างแอตเลติโก้ มาดริดนะครับ อยู่ที่รายการลาลิกาสเปน เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับแอตเลติโก้ มาดริดบุกไปเยือนทางด้านเกตาเฟ่ ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากนัดที่แล้วจากการที่เชลซีได้บุกไปเยือนทางด้านแอตเลติโก้ มาดริดและชนะมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้วันนี้เชลซีนั้นค่อนข้างเป็นต่ออยู่เล็กน้อย จากการที่เชลซีต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดในวันนี้ผมเชื่อได้ว่าเชลซียังดีอยู่ขอฟันธงไปที่เชลซีสามารถเปิดบ้านชนะทางแอตเลติโก้ มาดริดได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลาลิกาสเปนผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปนเมื่อวันที่หกเดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับเอลเช่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่าผลคือเอลเช่ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเซบีย่านะครับพวกเขาชนะ สิบสาม เสมอ สอง และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเซบีย่านะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปนเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสผลคือเซบีย่าชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเอลเช่นะครับ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ ห้า และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างเอลเช่นะครับ อยู่ที่รายการลาลิกาสเปน เมื่อวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ เอลเช่บุกไปเยือนทางด้านเรอัลมาดริดผลคือแพ้ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่า หนึ่ง เกมนั้นเป็นชัยชนะของทางด้านเอลเช่ ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับผมทางเอลเช่นั้นค่อนข้างดีกว่า ถึงฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนั้นจะไม่ค่อยดีก็ตาม วันนี้ผมเชื่อใจทางด้านเจ้าบ้านเซบีย่าครับผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านเซบีย่าสามารถเปิดบ้านชนะทางเอลเช่ได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ